Cause I'm a really in love with you When I'm looking at this ราคารุ่นใหม่วันนี้นะคะวันนี้เป็นเสื้อสีพื้นแขนยาวนะคะเทกเจอร์ผ้าสวยมากตัวนี้จะเป็นลินินเนื้อนุ่มนะคะแล้วก็จะมีการเห็นเทกเจอร์ผ้าแบบเหมือนเป็นใย,ยธรรมชาติด้านในทุกสีจะเห็นเนื้อผ้าหมดเลยนะคะอันนี้จะเป็นชมพูอมม่วงนะคะแล้วก็น,นี้จะเป็นสีฟ้าสีน่ารักมากทั้งสามสีเลยนะคะดีเทลตัวนี้จะเป็นงานปักฉลุนะคะปักขึ้นใหม่ทั้งหมด ปักเดินเส้นสวยมากลิลิน,นฉลุงานปักนี้ที่แขนก็จะเหมือนที่ตัวเสื้อนะคะแขนตัวนี้จะเป็นแบบไม่มีวงแขนออกแฟชั่นหน่อยแล้วก็มีตีเกรดที่หวัวไหล่นะคะที่แขนก็เป็นปักฉลุเหมือนกันนี่แล้วก็ที่ข้อมือจะเป็นกระดุมสามเม็ดนะคะแล้วก็มีตีเกรดแบบเนียบๆเ,เลย ตัวนี้ความยาวจะแบบเหนือข้อมือนะคะจะไม่ลุ่มล่ามใส่สบายทํางานสะดวกส่วนดีเทลด้านหน้าจะเป็นการตัดต่อผ้าด้านหน้านะคะแล้วใส่กระดุมเข้าไปทรงคอตัวนี้จะเป็นทรงคอวีเวลาใส่ก็จะดูเพรียวแล้วก็คอไม่ชิดนะคะใส่สบายๆด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆสีน่ารักมากทั้งสามสีเลยสีชมพูอมม่วงก็ปักสวยนะคะ สีฟ้าก็หรูไม่แพ้กันเลยเป็นการปักโทนออนโทนนะคะคือจะไม่โดดออกมาแล้วก็สามารถหยิบมาใส่ได้เรื่อยๆแล้วก็แมทง่ายสีสันไม่เยอะนะคะตัวนี้เป็นลินินที่แมทยีนก็ได้หรือว่าอยากแมทกับกางเกงผ้าก็หรูไม่แพ้ตัวอื่นเลยนะคะ Cuz I'm a really